Hey you do love me ขอโทษนะรีบบอกเธอคนของฉันส่งความรักนี้เธอ darling เพราะข้างใน ไม่บอกไปแต่สลายแน่เลยรักเอ่ยแบบนี้ฉันงดแม้เศร้ายังไงก็งดงาม
แฟนมีตของพวกเรา CGM48 รุ่นที่หนึ่งนะคะ ก็มีชื่อว่า ProjectIchiban นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าอะไรที่หนึ่ง
เรา search กันมาโปรเจกต์อิจิบังแปลว่าเป็นแบบเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยเป็นหนึ่ง
ใช่ ซึ่งเราก็รู้สึกว่า relate กับพวกเราเป็นรุ่นที่หนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นชื่อนี้ขึ้นมา ใช่ แล้วก็ตัวโปสเตอร์ก็จะเป็นเรือกระดาษ ซึ่งเป็นแบบกิมมิคที่รู้สึกว่าจริงๆแล้วก็เป็น hint สำคัญสำหรับพวกเรา CGM48 รุ่นที่หนึ่งเลย แต่ว่าก็ต้องรอดูประกาศต่อไปในอนาคตนะคะว่ามันจะมีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง fan meet ของพวกเราใช่ไหมคะ ก็จะมีบัตรทั้งหมด 2 ราคานะคะ โดยที่ราคาแรกเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าหมู่
อืม
ก็คือบัตร 4,800 บาท ซึ่งตอนนี้ก็ขายหมดแล้วใช่
ขายหมดไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะ ที่คอย support แล้วก็สนับสนุน ส่วนใครที่แบบอาจจะกดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีตัวบัตร 3,000
แต่ว่าบัตร 3,000ก็คุ้มค่าไม่แพ้กัน
ใช่ ก็คือเป็นลูกเสือ
ลูกเสือเนตรนารี
เล่นนารีสมุทรใช่ ตอนที่เราเข้ากิจกรรมกันน่ะ ทุกคนจะได้รับบรรยากาศที่แบบว่า
เหมือนย้อนวัยเด็ก
เหมือน ใช่เหมือนแล้วก็เหมือนกันเลย 4,800 กับ 3,000 นี่แทบไม่ได้ต่างกันเลย
ใช
ใช่จะมีในตัว
่
benefit ที่มันแบบว่าแตกต่างกันเล็กน้อย ซึ่งเรามีตัวที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือ fansign selfie ซึ่งทุกคนจะได้รับทุกที่นั่ง ก็คือมันจะเป็นรูป member อ่ะสมมติเป็น Kaning อย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมี
ซื้อกระดาษ
ถือกระดาษแล้วก็จะเขียนเป็นชื่อของแฟนคลับนะคะ
หนึ่ง
ที่ได้ทำการกรอก Google Form มา ซึ่งอันนี้ขออัปเดตนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นตัวหนังสือนะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ไม่เกิน 10 ตัว ซึ่งต้องเป็นชื่อของทุกคนจริง ๆ นะ เราไปปรึกษาทางทีมมาแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคำว่า love หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้ไม่ได้ แล้วก็ตัวที่เป็นเว้นวรรคพวกเราไม่ได้นับนะคะ จะนับเป็นตัวอักขระเลย เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ใครที่อาจจะยังไม่ได้ตรงเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะส่งมาแก้ไขกับพวกเราได้อยู่นะครับผม
จนกว่าจะปิด
ใช่แล้ว
ใช่จนกว่าจะปิดเดี๋ยวพวกเราจะลงอัปเดตอีกหนึ่งทีนะคะว่าเราจะปิดตอนไหน โอเค
ใช่
แล้วก็มีหลาย ๆ คนแบบถามเข้ามาว่าเวลา 10 นาทีมันอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพวกเราก็คือด้วยความที่มีเวลาทั้งหมด1ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมคะแล้วพวกเราก็แบบแบ่งกลุ่มกัน ซึ่งแบบว่าอยากให้
ทุกคนได้เจอกับ member ทุกคน
ใช่ทุกคนได้เจอกับ member เราก็เลยวางแผนมาใหม่นะคะ ก็คือเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ฐานนะคะทุกคนซึ่ง 5 ฐานเนี้ยจะเป็นการที่แฟนคลับอ่ะจะอยู่กับที่ member จะเป็นคนเวียนฐานเอง ซึ่งตัว standard เลยเนี่ยในบูธนั้นๆอ่ะจะจัดเก้าอี้เป็นวงกลม แล้ว member จะมาอยู่ตรงกลางเพื่อให้แฟนคลับทุกๆคนได้เห็น member ส 360 องศานะคะ แต่ว่าก็จะมีบางบูธที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนใช่ให้เหมาะสมกับเกมของ
อาจจะมีการปรับเปลี่ยน
member ในกลุ่มนั้นนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยก็จะมีพี่ทีมงานแล้วก็ member ที่คอย standby ในการจัดเตรียมนะคะ ตอนที่ทุกคนเข้ามาใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยจะเป็นทางเข้าออกนะคะ ซึ่งตอนที่เข้ามาเนี่ยแฟนคลับที่ลงทะเบียนตอนแรกเราจะเปิดตอนเที่ยงใช่ไหมคะ แต่เราอะจะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ 11โมงครึ่งก็คือ 11โมงครึ่งเนี่ยแฟนคลับก็สามารถที่จะเริ่มทยอยเข้ามาลงทะเบียนได้เลย ซึ่งแฟนคลับที่เป็นหัวหน้าหมู่นะคะ จะได้รับ wristband 2อัน คือจะเป็น wristband สีขาวนะคะ แล้วก็จะเป็น wristband สีประจำของตัวเอง แต่ถ้าเกิดเป็นลูกเสือกับเนตรนารีสมุทรเนี่ยจะได้เป็นสีประจำกลุ่มของตัวเอง แล้วทุกคนก็สามารถที่จะเข้าฐานของตัวเองได้ โดยที่จะมี staff แล้วก็ member คอยนำทางเข้าไปนะคะ member ก็จะเวียนไปเรื่อยๆนะคะ ตามฐานตามฐานจนครบเวลานะคะ จนถึงเที่ยง 50 แล้วพอถึงเที่ยง 50 ปุ๊บ ตรงนี้เราจะกั้นเราจะให้แฟนคลับนะคะ เดินเข้าทางด้านนี้ เพื่อมารับชมเป็นตัวที่เขียนข้อความถึง member แล้วก็จะเป็น exhibition ที่เป็นของที่ member รุ่นหนึ่งพวกเราทุกคน คือมันเป็นอะไรที่แบบความทรงจำมากๆ
เป็นความทรงจำใช่
มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะสามารถผลิตขึ้นมาได้เลยภายในวันสองวันมันคือสิ่งที่แบบพวกเราทุกคนตั้งใจเขียนแล้วก็แบบ
อยู่มา 6 ปี
exhibition คือที่เราแบบว่าเป็น time capsule ที่พวกเราแบบเขียนกันไว้เมื่อ
อ่า
6 ปีที่แล้ว เราจะมาทำการจัดแสดงที่นี่ครั้งแรกนะคะ ซึ่งอันนี้spoil เลยว่าเป็น member ครบทั้งหมด 25 คน CGM48 รุ่นที่
ใช่
1 นะคะ คือของทุกคนยังอยู่ครบนะคะ มารับชม exhibition แล้วก็เขียนข้อความให้ member ต่อตอนนี้จะมีเวลาทั้งหมด 20 นาทีนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะที่เป็นเก้าอี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเคลียร์แล้วก็ทำเป็นที่นั่งนะคะ ซึ่งที่นั่งเนี่ยก็จะเป็นวงกลมเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะมีตัวเลขแปะเอาไว้ให้สำหรับแบบแฟนคลับทุกๆคนที่เดี๋ยวจะได้รับตัวเลขของตัวเอง แล้วก็สีประจำตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีโชว์ของพวกเรา ซึ่งโชว์ของพวกเราเนี่ยจะเป็นเพลงที่โอเค ไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ แต่มั่นใจได้เลยว่าทุกคนจะได้รับความรู้สึกที่แบบว่า
ใช่อบอุ่น
รู้สึก
fulfill
หัวใจอิ่มเอมแน่นอน
ดีแล้วก็อบอุ่นใจซึ่งแน่นอนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะจัดเก้าอี้เป็นวงกลมก็จริง แต่เราจะมีพื้นที่ระยะห่าง พื้นที่ความกว้างให้ member สามารถไปเดินรอบๆได้แฟนคลับกับ member จะได้พบปะกันอย่างใกล้ชิดทุกคนอย่างแน่นอนค่ะอ้อแต่ว่าแฟนคลับที่เป็นลูกเสือกับเนตรนารีนะคะ
พบปะทุกคน
ตอนออกเนี่ยทุกคนจะได้เป็นถุงนะคะ ซึ่งด้านในก็จะเป็นเรือกระดาษที่เป็นมีข้อความจากพวกเรา CGM48 รุ่นที่ 1 นะคะ ได้กลับไปเป็นของที่ระลึกนะครับของ
อุ้ยพวกเราพับเองอ่ะ
ใช่พวกเรานั่งพับกันเอง น่ารักมากรู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่เป็นกิจกรรมที่แบบรุ่นหนึ่งได้มาทำร่วมกันเพราะว่า
อุ้ยเอาจริงแบบ ใช่ รุ่นหนึ่งไม่ได้เจอหน้าเจอตากันแบบมานั่งทำอะไรด้วยกันนานมากแล้วพอได้พับเรือแบบนั่งคนละฝั่งแล้วแบบสอนกันอะไรเงี้ยน่ารักมาก
ใช่
น่ารักมากเหมือนได้ย้อนกลับไปแบบช่วงแรกๆที่เราเข้าวง
เลย ใช่ เหมือนตอนนั้นมีคนเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าอุ้ยเหมือนช่วงแบบสมัยแรกๆเลยบรรยากาศแบบเข้ามา
ใช่
ใช่แบบคลึกครื้น
แล้วทุกคนสั่งร้านหนึ่งแบบกินด้วยกันแล้วตอนนั้นแบบพี่มิงก็สั่งพอดีอะ
โอ้ ใช่เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์รุ่นหนึ่งมากใช่
ใช่ ใช่นอกจากจะพาแฟนคลับไปย้อนวัยเด็กแล้วนะคะ member ก็ได้ย้อนวัยเหมือนกัน
เออลืมบอกไปเลยว่าช่วงเวลา 20 นาทีที่ทุกคนจะมาเขียนข้อความดู exhibition นะคะ เป็น time capsule ของพวกเรา แล้วก็ที่เป็น stamp zone จะมี guest พิเศษนะคะ ที่จะมาร้องเพล
เซอร์ไพรส์เห
งเซอร์ไพรส์ร้องเพลงให้กับพวกเราฟังซึ่งบอกเลยว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญกับ CGM48 รุ่นที่
ก็คิดถึงแหละ
1 เหมือนกันเป็น
ทุกคนน่าจะคิดถึง
ใช่เป็นบุคคลที่ทุกคนก็น่าจะคิดถึงเหมือนกัน เขาจะมาอยู่บนเวทีเพื่อร้องเพลงให้กับพวกเรานะคะใน 20 นาทีนั้นนะครับ ทุกคนก็รอดูว่าจะเป็นใครแอบใบ้ๆให้ว่า
โอ
เรารู้จัก
้ย
เรารู้จักแฟนคลับทุกคนรู้จักกี่คนมีหนึ่งท่านนะคะ เป็น guest พิเศษหนึ่งท่านเราไปดิวมา ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นใครแต่ว่าก็เป็นบุคคลที่พวกเราทุกคนคิดถึงนั่นแหละ ใช่แล้ว รอดูว่าจะเป็นใครนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าจริงๆก็เป็นงานที่พิเศษมากเลยนะ อยากเชิญชวนแบบแฟนคลับทุกๆ คนแบบว่ามาหาพวกเราในงานนี้กันนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยแล้วเราก็แบบว่าได้อ่าน feedback คำติชมทุกอย่างของแฟนคลับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบว่าให้คำติชมกับพวกเราเนาะพวกเราก็พยายามที่จะเก็บมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ทั้งแฟนคลับแล้วก็ member มีความสุขที่สุดนะครับยังไงก็ขอฝากงานนี้ของพวกเรา CGM48 ด้วยนะครับ รุ่นที่ 1 บัตร3,000มีโอกาสเพิ่มรูปสุ่ม Exclusive Photo ไหมโอเค คือจะเรียนตามตรงนี้นะคะ คือพอเราแบบเปิดขายบัตรไปแล้วอะไรเงี้ยตัวรายละเอียดเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขได้มากขนาดนั้น เพราะว่ามันจะมีผลต่อในส่วนของแบบว่ากฎหมายต่อไปด้วยเหมือนกันมาเลยทำให้หลาย ๆ อย่างที่เราฟัง feedback มาแต่เราเข้าใจแล้วก็เราฟังแฟนคลับมากๆแต่บางทีเราอาจจะแบบว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนเราก็เลยแบบว่าเลือกที่จะเพิ่มของแถมแล้วกันเป็นของที่ระลึกให้กับแฟนคลับทุกๆคน ก็คือจะเป็นรูป fansign เซลฟี่ที่แฟนคลับทุกคนสามารถที่จะเลือก member ได้นะคะแล้วก็สามารถส่งชื่อมาแล้วก็ให้ member ถ่ายรูปส่งไปให้ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของที่ระลึกที่แทนการขอบคุณแล้วก็ขอโทษสำหรับสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้วนะครับทุกคน
เหมือนถ้าแก้ไขอะมันน่าจะยากในทางแบบว่าระบบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเพิ่มเติมอันไหนที่แบบสมเหตุสมผลแล้วเราคุยกันแล้วแบบรับฟังแฟนคลับมาอันเนี้ยก็แบบจะเพิ่มเติมให้แน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่ครับผม
คือสำหรับหนูอะหนูมองว่าแบบเราอะมีเราได้ทำกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมมาใช่ไหมตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่เนี่ยแบบมันมีหลากหลายรูปแบบมากและรูปแบบของกิจกรรมครั้งเนี้ยมันเป็นแบบอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราด้วยแบบว่าอย่างถ้าให้พูดมาซีรีส์เงี้ยมันก็เราก็ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันอะเราก็แยกกันเป็นกลุ่มแต่อันนี้คือแบบรุ่นหนึ่งที่มาอยู่ด้วยกันมาทำด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็คือหลากหลายไอเดียหลากหลายความคิดแล้วแบบว่าด้วยความที่คนมันเยอะจำนวนคนมันเยอะมันก็ต้องแบบมีหลายความคิดอยู่แล้วใช่ไหมกิจกรรมก็หลากหลายไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะทุกคนอาจจะยังไม่ชิน
อืม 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 อืม
ที่แบบเจอกิจกรรมหลากหลายแบบนี้แต่รับรองว่าแบบว่ามันไม่ได้น่าเบื่อรู้สึกว่าคือแค่ตอนคิดอะมันก็สนุกไปกับ
อืม
กิจกรรมแล้วอะใช่อยากให้แบบโฟกัสที่แบบภาพรวมอยากให้ลองทำอะไรใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ที่สำคัญแล้วคือแบบพวกเราทุกคนแบบตั้งใจทำออกมาด้วยใจเนาะเห็นถึงความตั้งใจของพวกเราทุกคนเลยที่แบบว่าตั้งใจที่จะทำแฟนมีตนี้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนแบบหนึ่งในความทรงจำของพวกเรานะคะ CGM48 รุ่นที่หนึ่งซึ่งอิมไนก็อาจจะต้อง
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้น
ยัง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 แต่บอกเลยว่าแบบว่าเป็นความทรงจำที่จะเก็บแล้วมันแบบโอ้
อย่าเพิ่งบิ้วอย่าเพิ่งบิ้ว
ใช
โห
่
ตำตึงใจแน่นอน
อีกอันนึงที่รู้สึกว่าเป็นข้อดีคือแบบมันเป็นเหมือนอีกหนึ่งกิจกรรมที่สานสัมพันธ์พวกเรารุ่นหนึ่งแบบให้กลับมาแบบอยู่ด้วยกันเจอกันพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะตั้งแต่แบบเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบแต่ละคนก็แยกย้าย
จริงครับ ใช่
เออนี่ไปญี่ปุ่นนี่ไปนู่นนี่โรดโชว์ใดๆ
กันแบบออกมาอยู่ข้างนอกไปอะไรใช่ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเราได้กลับมาคุยกันเยอะอีกครั้งแบบแชทรุ่นหนึ่งนี่คือแบบตรึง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 
ไหล
300 ทุกวัน
ตรึงอะไรอย่างเงี้ย
500ด้วยซ้ำ
ใช่ก็เลยรู้สึกแบบ
เราประชุมกันตลอดตลอดเราคุยกันตลอดตลอด
ใช่ เรานัดกันได้ตลอดเวลา แล้วแบบไม่ใช่แค่แบบทุกคนที่แบบอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ย ใครที่อยู่ออนไลน์หรืออยู่ญี่ปุ่นอยู่อะไรไปทำงานกันก็แบบว่าเข้าคอแบบเพื่อแสดงความคิดเห็นกันแบบเต็มที่
เหรอ <laughs>
ใช่ ที่สำคัญบอกเลยเหมือนชื่อที่เราเขียนเอาไว้ Where we start อันนี้ยังเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรจุดเริ่มต้นเล็กๆ
โอ้ยยังไม่เริ่มเลย
แบบว่าที่จะไม่พูดดีกว่า
เอา
ถ้าพูดเดี๋ยวมันยาวเดี๋ยวมันจะ spoil ไงขอตัดจบไปก่อน
พูดมาขนาดนี้ละ ตัดจบ
เหมือนแบบว่ามันก็มาเก็บแบบความทรงจำระหว่างทางไปเรื่อยๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ นี่รู้สึกแบบเซอร์ไพรส์กับอันนี้เหมือนกันนะ time capsule อะตอนที่เขียนตอนนั้นก็ไม่ได้มาคิดถึงแบบตอน6 ปีข้างหน้าว่าแบบโหมันสุดยอดมากเลยอะ
มันอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันนานมาก
มันยังอยู่แต่ดีที่มันยังอยู่ จริงซึ่งแบบแกะออกมาคือแบบโอ้โห
<laughs> ผ่านน้ำท่วมผ่านมรสุมแบบปลูกดินเพิ่มไปกี่ชั้นแล้วก็ไม่รู้
คือมันสุดยอดมากจริงๆ กว่าเราจะขุดเจอนะคะ เราขุดไปผิดหลุมผิดบ่ออะไรหลายหลายอันมากนะคะ
รอมา6 ปีอะ
จริงไม่คิดว่าจะแบบได้มาขุดอะฝังไปแบบไม่รู้ว่าอนาคตจะมาขุดไหมด้วยซ้ำ
จริงใช่
ใช่คือตอนแรกคิดว่าอาจจะแบบหายไปแล้วด้วยซ้ำลอยไปกับน้ำ
โหแต่มันโคตรเท่เลยนะที่แบบโหมันโคตร story อ่ะมันแบบ
คือยังไม่บอกว่ามันมีอะไรข้างในที่แบบมีอะไรบ้างแต่แบบบอกเลยว่าแบบ
มันมีคุณค่าทาง
จริง
ก็ถ้าอยากรู้มีอยู่ในแฟนมีตพวกเรานะ
จิตใจมากมากจริง
ก็ต้องมาดู
คะ
ใช่ซึ่ง
ใช
fan meet ของพวกเราเนี่ย
่
ตลอด fan meet ทุกคนสามารถที่จะแบบถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำได้ก็จะมีแค่ตัวโชว์นะคะ
Exclusive
ที่แบบว่าอาจจะถ่ายไม่ได้เนื่องจากแบบมันเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะ exclusive นิดนึง
ใช
ก็เล่ยยังไม่สามารถที่จะถ่ายได้แต่รับรองได้ถึงความอบอุ่นความใกล้ชิดกับ member แน่นอนว่าเพลงนี้แบบบอกเลยมีน้ำตาแตก
ใช่ อื
นี่
แล้วก็บอกเลยว่าเพลงนี้อ่ะคือถ้าแบบถ่ายเก็บไว้อะยังไงมันก็แบบไม่ซาบซึ้งในใจเท่ากับการดูด้วยตาเปล่า
มันต้อง จริงมันต้องเก็บความทรงจำด้วยตาเนื้อเพลงเนี้ยใช
เออ ใช่ จะได้ซึมซับเต็มที่
่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.